โปรเจคเตอร์ที่แบบเขาฉายคล้ายๆกับในโรงหนังเลย และที่สำคัญคือมีโหมดปรับมุมองศาเองได้ด้วยฮะ นี่ครับเห็นไหมว่ามันเอียงมันแบบมันเฉียงเฉียงเว้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอากลับมาที่เดิมครับ มันก็จะกลับมาเป็น center นี่ น่าโอ้ยคิดถึงฉากอย่างนี้จังเลย วันนี้คุณผู้ชมครับผมวันนี้ผมแอป Pongpitak ครับผม เว้ยวันนี้เราเปลี่ยนมุมถ่ายเลยครับเนื่องจากว่าเรามีรายการที่แบบอยากจะถ่ายมุมนี้มาแบบนานมากๆนะคือจริงๆอะเราเคยถ่ายมุมนี้มาหลายรายการมากทั้งเล่นคอนเทนต์ทำ reaction หรืออะไรก็แล้วแต่เปิดกงเปิดกล่องเราเคยทำมาหมดเลยเว้ยแต่ทีนี้คืออันนั้นมันตอนอยู่ที่บ้านที่ลพบุรีไงทีนี้เรามาอยู่ที่บ้านใหม่นะครับเราก็อยากจะมีมุมแบบนี้บ้างก็เลยแบบจัดมาเลยครับผมกับรายการใหม่ของเราในวันนี้แอปนักรีวิวครับผม จริงๆชื่อรายการมันก็เป็นการรีวิวของอะแต่กูยังไม่รู้หรอกว่าชื่อรายการจะเป็นเอฟนักรีวิวจริงหรือเปล่าแต่ก็เอาเป็นว่าวันนี้รีวิวของแล้วกันคุณผู้ชมนี่บอกเลยว่าวันนี้นะจ่ายเอง no sponsor อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะจ๊ะคืออย่างนี้คุณผู้ชมผมต้องขอบอกก่อนว่าผมเนี่ยได้ไปเจอคลิปมาจากใน TikTok ไว้ประมาณ สองสาม คลิปซึ่งคลิปนี้เนี่ยเขาเป็นการแบบรีวิวเจ้าสินค้าตัวหนึ่งครับมันเป็นสินค้าโปรเจคเตอร์ที่แบบเขาฉายคล้ายๆกับในโรงหนังเลยเขาบอกว่าดีราคาย่อมเยาและที่สำคัญคือมีโหมดปรับมุมองศาเองได้ด้วยฮะ ผมก็เลยจัดให้เลยคุณผู้ชมนี่ขออนุญาตยกขึ้นมาเออ Wanbo T ทู Max ครับผมขอประทานอภัยนะถ้าอ่านชื่อผิดเนี่ยครับผมมันน่าจะเป็น Wanbo นะหรือ Wanbo สักอย่างหนึ่งนี่แหละเอออันนี้แกะแอบแกะดูไปแล้วนิดนึงแปะให้มันดูเนียนหน่อยดูแบบว่าของมันส่งมา <laughs> เฮ้ยถ้าของมันส่งมามันต้องแกะออกจากกล่องนี้นี่หว่า เฮ้ ทำทำไมวะเนี่ยไม่ก็ต้องแกะออกมาเช็คของหน่อยนะครับผมอ่ะให้ดู product กันสักเล็กน้อยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมแบบตื่นเต้นมากที่ได้ทำคลิปรีวิวครั้งแรกในชีวิตเลยนะแบบจริงๆเลยเพราะว่าไม่เคยทำแบบรีวิวของอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็คือ Wanbo T ทู Max นะครับถ้าเอาตามราคาในตลาดตอนนี้นะผมกดผ่าน Shopee นะครับผมจะอยู่ที่อุ้ยราคาตั้งต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือตีสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ตอนนี้ลดราคากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ว้าวห้าดาวรีวิวเต็มคะแนนด้วยผมว่าเราจะต้องเข้าสู่รายการของเราอย่างถ่องแท้แล้วนะครับผมนั่นคือการรีวิวของซึ่งต้องบอกเลยว่ารายการนี้เนี่ยอาจจะเป็นรายการที่ สปอนเซอร์อาจจะไม่ลองก็ได้เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเรารีวิวของเนี่ยเราก็ต้องแปะลิงก์สินค้าให้หรือถ้าไม่แปะก็พูดชื่อมันก็แบบก็ต้องไปตามซื้อกันอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อคุณผู้ชมนะฮะผมจัดให้อยู่แล้วครับอ่ะมาแกะดูของในก่อนเลยนี่เปิดมานะครับก็จะเป็นโอ้คุณผู้ชมถือว่าเล็กกว่าที่คิดมากเลยนะนี่ถ้าเกิดเทียบกับหน้าผมนิดนิดเดียวเองนะและเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นสมาร์ท TV ได้ด้วยเอาไว้ต่อเล่นเกมเอาไว้ต่อดูซีรีส์ดูหนังหรือทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดเลยครับด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมี ยู เอส บี นะครับผมแบบครบรูปแบบเลยทั้งเอ่อ ยู เอส บี นะครับพอร์ตใส่เสียงหูฟังนะครับผมแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็มีเช่นกันนะครับผมถามว่าทำไมถึงต้องมีตัวนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมลองคิดสภาพนะอันนี้ผมผมยังไม่ได้รีวิวอะไรละเอียดนะแต่ลองคิดสภาพดูสมมุติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนไปแบบว่าพูลวิลล่าอย่างเงี้ยจะต่อเล่นเกมจะต่อแบบเออกิจกรรมสังสรรค์กิจกรรมเข้าจังหวะอะไรอย่างเงี้ยหรือจะดูซีรีส์อ่ะเราก็ต้องมานั่งแต่ห้องกลางเราไม่สามารถย้ายออกไปแบบเออตี้ริมเลเราไม่สามารถย้ายไปตรงจุดนู้นจุดนี้ได้เพราะทีวีเนี่ยเขา fix position ไว้แล้วนึกภาพออกปะแต่อันเนี้ยคือเราแบบฟุ๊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 บโยกไปไหนก็ได้ไงเออแม่งเจ๋งมากเว้ยคุณผู้ชมแล้วตามที่รีวิวไปเนี่ยแล้วผมอ่านมาเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยฉายได้ไกลถึง สองจุดหก เมตรแล้วขนาดภาพที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือหนึ่งร้อยนิ้วโอ้โหไอ้เครื่องนี้คือทีวีหนึ่งร้อยนิ้วเลยนะนี่มันจะเป็นต้องมีทีวีแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าพูดเวอร์อลังการกันมากขนาดนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่าไอ้ Wanbo คนนี้ของเรานะครับจริงๆเรียกว่า Wanbo นะแต่ผมแบบชอบอะเวลาเรียกแบบ Wanbo เฮ้ยน่ารักดี Wanbo T2 Max นะครับมีอะไรในกล่องบ้างนะฮะอ่ะแกะออกมามีเอ่อเขาเรียกว่าน่าจะเป็นรีโมทโอ้คุณผู้ชมรีโมทมีความคล้ายคลึงกับรีโมทสมาร์ท TV มากหรือว่าเหมือนเลยก็ว่าได้แล้วก็ข้างในนี้ก็ยังมีสารกันชื้น เอามาทำไมวะนี่แล้วก็มีอะไรนะสติกเกอร์ Wanbo อ๋อไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเหมือนจะเป็นป้ายประกันหรือเปล่านะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับน่ารักน่ารักนี่เต็มไปหมดเลยก็ดีเนาะแล้วก็แพ็คข้างในเนี่ยคือเป็นพลาสติกนะครับผมหุ้มอยู่ข้างในเลยคือแน่นหนามากดูดิใช้มือดึงไม่ออกเลยอ่ะโอ้นี่ไงเขาบอกอยู่เอ่อ auto focus นะครับ สาม ดับเบิลยู คูณสอง speaker โอ้เป็นลำโพงดีเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี แล้วก็คือการทำงานของเครื่องเนี่ย low noise นะครับผมการการรบกวนเนี่ยต่ำด้วยนะครับอ่ะขออนุญาตเก็บกล่องก่อนแล้วกันคุณผู้ชมสายอยู่นี่อ่าโอเคคุณผู้ชมผมต้องบอกผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดการรีวิวครั้งนี้มันอาจจะดูชายฉกรรจ์นิดนึงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็รีวิวตามสไตล์ของผมนะสำคัญเลยก็คือเวลาพกพาไปไหนอาจจะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหน่อยนะครับมันอาจจะเคลื่อนย้ายได้ง่ายกว่าทีวีก็จริงแต่มันก็ยังเป็นต้องใช้ปลั๊กอยู่ดีนะคุณผู้ชมเอออ่ะมาดูกันเสียบสายก่อน ไม่มีอะไรขึ้นเลยอ๋อเราต้องกดก่อนดีกว่า <laughs> ว้าวคุณผู้ชม ดีเฮ้ยมันฉายไฟเฮ้ยมันฉายมันลงหนังเลยไม่ได้ละไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพนี่ฮะ โปรเจคเตอร์นะฮะปรับโฟกัสโอ้โห นี่ปรับโฟกัสเองด้วยโอ้ลองถอยใกล้หน่อยไหมขยายไหม ว้า แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเท่าที่ผมเห็นดูในเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในข้างเอ่อในรีวิวอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดฉายขึ้นบนเนี่ยมันก็จะเอ่อเอนตามองศาด้วยเอางี้เดี๋ยวผมว่าการหันกล้องขึ้นเนี่ยมันน่าจะลำบากไม่ลำบากปะวะกูเก่งอ่ะกูกูฉายขึ้นด้วย นี่คุณผู้ชมนี่ครับเห็นไหมว่ามันเอียงมันแบบมันเฉียงเฉียงเว้ยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอากลับมาที่เดิมครับมันก็จะกลับมาเป็น center นี่โคตรเจ๋งคืองี้คุณผู้ชมคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราค้างไว้อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่จะเป็นปัญหาต่อมาก็คือเราอ่ะจะไม่มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าตัวขาตั้งเพราะฉะนั้นความลำบากที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถตั้งเขาให้มันเป็นมุมสูงได้จะเอาอะไรไปวางเขาอย่างนี้ให้มันหงายขึ้นมันก็ได้ผมก็เลยตัดสินใจฮะสั่งซื้ออีกตัวหนึ่งมาเลยครับผมนี่ฮะเป็นขาตั้งที่เอาไว้ใช้นะครับผมเสียบกับเจ้าตัว Wanbo นะครับผม T2 Max เลยเนี่ยเชื่อไหมทีมงานกูอะถ้าเกิดมึงครีเอทีฟจริงนะเว้ยมึงต้องแปลงร่างกูเป็นฮักแล้วตอนกูแบบแกะของอะ ดูนะมันจะตัดต่อให้กูหรือเปล่า <laughs> ต้องบอกก่อนว่าขาตั้งเนี่ยหาง่ายนะครับเพราะว่าตัว Wanbo T2 Max เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมดูทางก้นของเขานะครับลืมบอกไปว่าก้นของเขานะครับจะเป็นก้นเกลียวนะครับขาตั้งทั่วไปครับ standard เขาจะเป็นแบบนี้ครับอ่าเป็นเกลียวแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขาตั้งรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับผม standard ยังไงหัวเกลียวแบบนี้มันมาแน่ๆส่วนหัวเสริมอย่างอื่นเนี่ยเขาก็ให้มาเช่นกันนะครับมาเนี่ยพอหัวเกลียวนะครับเราก็สามารถแบบหมุนเข้าไปได้เลยฮะ อืมแล้วพออยู่แล้วนะครับผมเราก็จะสามารถตั้งน้องนะครับให้ให้แบบว่าสามารถมีพื้นที่ในการทำให้น้องเนี่ยยืนได้สูงขึ้นนะอ่ะประมาณนี้น่าจะได้ปิดไฟฮะ ปิดไฟใส่ก่อนแล้วเข้ามุ้งนอนแล้วคิดถึงใบหน้าแต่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 ว้าวคุณผู้ชมเป็นไงเจ๋วว่ะอ่ะคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับเราจะ control ด้วยรีโมทนะครับที่ใช้ถ่านเป็นเอ่อเป็นถ่านก้อนเล็กนะครับเป็นถ่านพวกรีโมทแอร์นะครับเป็นถ่านก้อนเล็กแบบนี้อ่ะน่าจะเห็นกันอยู่นะประมาณนี้นะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยนี่มาถึงเนี่ยกดเข้าไปที่ตัวจอนะฮะแล้วก็ทำการเลื่อนได้เลยครับผมนี่ก็จะมีตั้งแต่ค้นหาได้ทั่วไปเลยที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่จะดูได้หมดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ run อยู่บน Android เก้านะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับแบบที่เห็นในภาพนี้ได้เลยนะครับผมแบบแอปดูหนังนะครับผมหรือจะเป็นแอปดูหนังอื่นๆนะครับ iQIYI นะครับผม Netflix นะครับแล้วก็เอ่อจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นทีวีนะฮะเปรียบเสมือนเป็นทีวีเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเชื่อม Wi-Fi ก่อนเลยนี่ผมก็เชื่อม Wi-Fi บ้านผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เชื่อมไว้แล้วเชื่อมเสร็จปุ๊บด้านหลังนะครับเขาก็จะมีบอกเลยว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ Projector Input Source นะครับ Media นะครับ Center นี่มีหมดเลยมีหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีอัพซอฟต์แวร์ด้วยนะอันนี้ผมยังไม่ได้อัพซอฟต์แวร์นะครับไม่ใช่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็มีระบบบลูทูธด้วยโอ้ ธรรมดาที่ไหนอะภาษาครับเผื่อเราไม่เข้าใจนี่ฮะก็จะมีให้เลือกหมดเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามีภาษาไทยด้วยจ้า ปรับเลยครับปรับเสร็จแล้วไงต่อครับปรับเสร็จแล้วย้อนกลับครับผมนี่ฮะโอ้โห ใช้งานโคตรง่ายนี่คือต้องบอกก่อนว่าพอมันอยู่ใกล้เนี่ยตัวอักษรมันจะเล็กหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราขยายเต็มจอแบบที่บอกคือ สองจุดหก เมตรเนี่ยก็คือโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อท่าเลยนะครับผมอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานการใช้เบื้องต้นส่วนที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูแบบเด่นชัดๆเลยนี่คุณผู้ชมไปที่ตัวเลือกเลยฮะตัวเลือกนะครับผมบอกเลยว่าการตั้งค่าเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจ้าบมากๆนะครับไปดูที่การตั้งค่าทั่วไปกันเลยฮะนี่บอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงเนี่ยจะสมดุลไปตรงกลางหรือจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับผมเน้นไปทางไหนก็ได้หมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราปรับไปปรับมาแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยจำไม่ได้ว่ารูปแบบแรกคืออะไรกด reset ก็ได้ครับผมรูปแบบเสียงเนี่ยก็จะมีเอ่อให้เลือกแบบเยอะแยะเลยนะครับผมก็มีมาตรฐานข้อความอะไรอย่างนี้ก็เราก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างไม่จำกัดเลยนะครับผมอยู่ที่เราตั้งค่าเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับเราก็สามารถปรับรายละเอียดของ Equalizer ได้ด้วยโอ้ ไม่ธรรมดานะต้องบอกกันว่า ห้าสิบ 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 แบบเนี้ยเป็น standard หมดเลยนะครับผมเราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันตรงนี้แล้วกันแต่ถ้าเกิดใครเก่งหรือว่าใครอยากปรับให้มันเสียงแบบมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับก็สามารถมาปรับได้ที่ตรงนี้นะฮะขอโทษด้วยเมื่อกี้บอกผิดนะครับผมอันนี้คือเรื่องเสียงอย่างแรกน่าสนใจอย่างที่สองครับแผนภาพถ่ายครับนี่ฮะเราปรับนะครับผมได้หมดเลยตั้งแต่มาตรฐานชัดเจนอ่อนนุ่มแล้วก็แล้วแต่ผู้ใช้นะครับผมนี่เราก็จะปรับมาตรฐานไว้ซึ่งถ้าเกิดเราปรับเป็นอย่างอื่นเนี่ยเราจัดการได้หมดเลยตั้งแต่แสงสว่างความคมชัดเอ่อความอิ่มตัวอะไรเงี้ยอุณหภูมิแสงคือเราแบบโอ้มันคือสมาร์ท TV ดีๆนี่เองเว้ยคุณผู้ชมคือแม่งเจ๋งมากฮะและอีกอันนึงที่ผมลืมบอกไปคุณผู้ชมคือเสียงเนี่ยเขาสามารถปรับให้เป็นแบบโหมดในหนังได้ด้วยเว้ยเออซึ่งบอกเลยว่าจริงๆวิธีการใช้เนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับคือเสียบปุ๊บใช้ปั๊บไม่ต้องคิดอะไรมากมายให้ทดสอบเสียงให้ฟังหน่อยเอาเป็นงำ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  YouTube แล้วกันอ่ะ YouTube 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 นี่นี่ปกติผมดูพี่ต้าพี่ยัดอะไรอย่างงี้นี่พี่ต้าพี่ยัดต้องขอบคุณผมนะเมื่อกี้นี่คือพี่ต้าพี่ยัดได้ตังค์จากผมมาแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะดูกันนะ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันชัยโสโร วิ่งวิบากกรรมไปพบกับนักวิ่งทั้งสี่ท่านกันเลยครับ
เป็นไงฮะคุณผู้ชม ทั้งภาพทั้งเสียงบอกเลยว่าอือหือกระหึ่มมากนี่คือผมเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อย่างที่บอกครับทุกอย่างใช้เหมือนสมาร์ท TV ปกติเลยคือผมชอบอ่ะคืออย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยก็คือหนึ่งมันพกพาไปไหนสะดวกต่อให้มันจะเป็นสายที่เราต้องเสียบกับปลั๊กก็ตามสองเราสามารถแบบหนึ่งอย่างที่ผมแบบเคยแก้ปัญหาจุดนี้แล้วผมไม่เคยทำได้เลยคุณผู้ชมคือการนอนดูเว้ยเดี๋ยวผมขึ้น insert ของอีกคนหนึ่งให้ดูที่เขารีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะคือเขาเนี่ยนอนนอนราบไปกับพื้นแบบนอนบนเตียงเลยนะแล้วก็ฉายไปแบบบนบนบนฝ้าแล้วก็ดูเว้ยไอ้เหี้ยแม่งคือ การตอบโจทย์คนดูหนังจริงๆคุณผู้ชมหรือจะดู YouTube YouTube แม่งได้หมดเลยฮะซึ่งแจ๋วมากคือใช้ง่ายอ่ะไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยอ่ะเพราะว่ามันมันใช้ง่ายมากด้วยแบบมันเป็นระบบที่ค่อนข้างเร็วนะ Android เก้านะครับผมเป็นระบบที่ปฏิบัติการดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ของ Android นะฮะแล้วก็เอ่อด้วยความที่ว่าเจ้าตัวนี้พกพาง่ายเสียงชัดภาพชัดไม่มีอะไรต้องรีวิวแล้วคุณผู้ชมเปิดไฟเลย และอันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าไมค์ของผมตัวเนี้ยมันค่อนข้างดูดเสียงมากอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้เวลาสักห้าวิฟังเสียงหน่อยครับว่าเสียงเครื่องดังไหมอ่ะผมเอาผมขยับเอาใกล้ๆเลยนะ เบามากครับนี่ขนาดผมเร่งเสียงเพิ่มแล้วนะผมเร่งเสียงในคลิปเพิ่มให้แล้วนะคือเบามากเลยนะแทบไม่ออกเลยถ้าเกิดอยู่ในเดซิเบลเนี่ยก็คือ ปิดกับเปิดเนี่ยเพิ่มมาแค่ประมาณเดซิเบลนิดๆเองฮะน้อยมากน้อยมากไม่กี่เดซิเบลครับน้อยมากเลยและนี่ก็คือเจ้า Wanbo T2 Max นั่นเอง นี่คือครบเซตของ Wanbo นะครับผม T2 Max นั่นเองนี่ถ่ายรูปนี่เป็นรูปปกได้เลยนะเดี๋ยวหลอกหลอกคุณผู้ชมบอกว่าเป็นไมค์ดูดูดูเอาเป็นรูปปกเลย ลา อย่างที่บอกนะครับเจ้าตัว Wanbo นะครับผม T2 Max นี่ตามที่ผมรีวิวมาค่อนข้างใช้งานดีแล้วผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นหนึ่งสินค้าที่ผมเนี่ยซื้อมาหลังจากที่ไม่ได้ซื้อมานานนะครับคุ้มเพราะบ้านผมไม่มีทีวีเว้ยคุณผู้ชมบ้านผมมีทีวีห้องนั่งเล่นตัวเดียวนะครับห้องนอนใหญ่ไม่มีทีวีคือตัวเนี้ยบอกเลยว่าใช้แน่นอนยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลองไปหาซื้อกันดูนะครับตอนนี้ราคาไม่แพง หกพัน นิดๆถือแบงค์เทาเจ็ดใบได้ทีวีสมาร์ททีวีในขนาดมินิมินิที่ฉายได้ทุกที่ขยับได้ทุกเวลาไปตรงไหนก็ได้มุมนอนมุมเฉียงมุมเงยได้หมดเลยนะครับผมยังไงก็ใครสนใจนะเอาเป็นว่าตามนะครับฉบับรีวิวเราก็ต้องทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มจริงๆแต่คือคุณผู้ชมผมไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะคือมันง่ายเกินไปอ่ะมันเสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยอ่ะเออแล้วเสียงเสริงอะไรก็แค่กดแบบเออใช้งานแบบโหมดโรงหนังอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้แล้วเว้ยนี่กูทำท่าเหมือนชาวร็อกเลยนะนี่ถ้าเกิดเป็นพรีเซนเตอร์นี่มันต้องอย่างนี้ดูสมมุตินะสมมุติว่ากูเป็นพรีเซนเตอร์นะ Wanbo T2 Max TV เคลื่อนที่ที่คุณก็สามารถดูได้ทุกที่ทุกวัยทุกเวลาไม่ว่าจะนอนนั่งขี้เยี่ยวหรือแม้กระทั่ง ก็สามารถดูได้เช่นกันด้วยราคา หกพัน กว่าบาทภาพ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ และที่สำคัญเครื่องทำงานเสียงเบามากๆเลยว้าวใครสนใจนะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee เราก็ lazada ที่ทิ้งอยู่ด้านล่างเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าลงนะก็จะพูดประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ <laughs> เหนื่อยว่ะทำไมรีวิวกูต้องแบบว่าใส่เต็มขนาดนี้กูก็ไม่เข้าใจแต่เอาละใครสนใจนะครับผมบอกเลยว่าอะไรดีผมก็บอกต่อนะสำหรับ Wanbo T2 Max นี่ไปหาซื้อได้นะครับผมที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์แล้วนะจ๊ะเออหรือว่าไปต่อเล่นเกมดีนี่มีสาย ยู เอส บี ต่อด้านหลังเล่นเกมก็ได้เหมือนกันกรึกกรึกกรึกเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นรีวิวอะไรรอติดตามด้วยกันครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย